สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ส.สำราญดี Channel นะครับ วันนี้นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูนะครับ เจ้า 70G Plus นะครับ ปี 60 นะครับ รถ 4 ปีนะครับ ตู้แอร์สร้างเองนะครับ ตัวนี้นะครับ เกี่ยวข้าวยืนๆ ครับ 9 ไร่นะครับ 4 นานะครับ พี่น้อง เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ ทุ่งนี้นะครับ มีผมอยู่คนเดียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อยากจะบอกว่าหวานหมูเลยครับ อยู่คนเดียวนะครับ เหมาทั้งทุ่งครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ความแรงนะครับ <coughs> ของเจ้า 70G Plus นะครับ แล้วก็นี่ครับ พี่น้อง ฟางลงกลางร่องสวยๆ นะครับ คนขับมันเกี่ยวอะไรโค้งๆ นี่ นี่ครับ เมื่อกี้นะครับ สี่รอบครับ สี่รอบครับ เต็มอุ้มครับ โอ้โห ข้าวหนาไม่หนา ดีไม่ดี ดูเอานะครับ นี่ครับ ให้นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ นี่เขาเพิ่งเริ่มรอบที่ 5 นะครับ นั่น เต็มอุ้มละ ได้ไปแล้วอุ้มหนึ่งนะครับ นั่นนะครับ <coughs> นี่กำลังเริ่มอุ้มที่ 2 มาดูกันว่านาเนี้ยจะได้กี่อุ้ม ผมว่ามีสามอุ้มอ่ะ เอา ข้าวอย่างสวยครับพี่น้อง มีแต่ข้าวล้วนๆ นะครับ ไม่มีหญ้าผสมเลย ข้าวสูงกำลังพอดีนะครับ ประมาณหน้าอกนะครับ เกี่ยวกำลังมันเลยครับ ดันมิดไม้ครับ <coughs> ช่วงนี้เร่งงานหน่อยครับ เพราะว่าคิวลูกค้ารอเราอยู่แบบ ตอนนี้ก็คิวแน่นนะครับ ถึงวันที่ 15 นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ท่านใดนะครับ สนใจติดต่อเราได้เหมือนกันนะครับ สั่งจองอะไรวะ จองคิวกันได้นะครับ นี่ครับ เสี่ยตาลครับ เสี่ยตาลนะครับ ส.สำราญดีครับผม ดูฟังเสียงข้าวครับ ต๊บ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 เลยว่ะ <coughs> นี่ครับ ฟางลงกลางร่องสวยๆ นะฮะ เน้นๆ แน่นๆ นะครับ ดันไปเรื่อยๆครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าลูกค้าเจ้าเก่าเจ้าประจำของเรานะครับ ของ ทีมงานนะครับส.สำราญดีนะครับของเรานะครับ ก็กินนะครับ ก็เรียกว่าเกี่ยวในโซนของบ้านตะลวกนะครับอำเภอปราสาทนะครับ ก็เกี่ยวทุกปีนะครับ ก็เรียกว่าลูกค้าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากเรียกว่าคุณภาพนะครับที่ไม่เคยตกนะครับ เราก็จะพัฒนาคุณภาพไปเรื่อยๆนะครับทำให้ลูกค้าของเราติดใจนะครับ ชอบใจนะครับ ก็เรียกใช้บริการพวกเราเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ที่ เรียกว่า ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ให้ความไว้วางใจนะครับ ทีมงานส.สำราญดีของพวกเรานะครับ ก็เนี่ยครับก็คือหนึ่งก็คือเราก็ดัดแปลงแก้ไข ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มันดียิ่งๆขึ้นไปนะครับ ก็สำหรับฟางนะครับ ที่ตกกลางร่องก็คือเอาใจ นะครับ คน ขับรถไถนะครับ คนอัดฟางนะครับ ก็เจ้าของนาด้วยเขาบอกว่าแต่ก่อนนะครับ 70 นะครับ มันเป็น ทุกรุ่นนะครับ ออกมารุ่นแรกถ้าไม่ได้มีการปรับแต่งนะครับ ก็จะตกลงนะครับ บนในร่องแท็กนะครับ ทำให้ยากต่อการอัดฟางนะครับ ลูกค้าก็หลายคนอาจจะไม่ชอบนะครับ เราก็ได้ทำการปรับแต่งนะครับ รถของเรานะครับ ให้ ตรงตามความต้องการของลูกค้านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือลงกลางร่องนะครับ รถอัดฟางก็ชอบแล้วก็ฟางของเรานะครับ ก็ดูครับสภาพฟางนะครับ จะเป็นเส้นสวยนะครับ จะไม่เรียกว่า มันไม่ละเอียดนะครับ ถ้าเป็นปกตินะครับ ออกเดิมๆโรงงานนะครับ ฟางมันจะละเอียดนะครับ เราก็มีปะการนะครับ ปรับแต่งนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ เราได้ ให้เขามาปรับแต่งนะครับ เพื่อให้เรียกว่าเหมาะต่อสภาพ ภูมิประเทศนะครับ ในแถบบ้านของเรานะครับ แถบจังหวัดของเรานะครับ ส่วนตู้แอร์นี้เราทำเองครับ เราสร้างเองครับตู้แอร์ ของเรานะครับ เป็นโมเดลรุ่นแรกครับตู้แอร์นี้ นะครับ ก็ได้แบบมาจาก YouTube นะครับ ก็อาจารย์หลายท่านนะครับ ก็ เราก็สร้างขึ้นเองนะครับ งบตู้แอร์ก็ตัวนี้ก็ประมาณ 30,000 ครับ ไม่เกินนั้นครับ เครื่อง ชุดแอร์นะครับ ประมาณที่เราติดตั้งครั้งแรกก็คือ 12,000 นะครับ ปีนี้เราได้เปลี่ยนคอมแล้วก็เปลี่ยนแผงนะครับ หมดไปประมาณ 11,000 ครับ ก็เกือบยกเซ็ตเรียกว่าเซ็ตระบบใหม่ทั้งเกือบทั้งระบบครับ ใส่แผงคอยร้อน นะครับ ตัวใหญ่นะครับพัดลม2ตัวนะครับ ส่วนรถเกี่ยวข้าวของเราแล้วก็ ปีนี้ไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับ เพราะว่าเราปรับแต่งมา ได้ดีแล้วนะครับ ในปีก่อนนะครับ เราก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะครับ เดิมๆนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็เรียกว่าจัดคุณภาพนะครับ คุณภาพในเรื่องของ การขับแล้วก็ การตกหล่นนะครับของเม็ดข้าวนะครับ เราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปศึกษาดูนะครับ อาจารย์ไหนว่าดีนะครับ ก็ เราก็ไปศึกษาแล้วก็ไปปรับแต่งเอามาปรับแต่งนะครับมาใช้ กับรถของเรานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับส.สำราญดีนะครับ เรามีทั้งเพจนะครับเพจส.สำราญดี แล้วก็ช่อง YouTube เราก็สำราญดี channel นะครับ แล้วก็ธุรกิจของเราหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องเช่านะครับ ก็ สามารถเข้าไปสอบถามนะครับ อยู่เส้นบ้านปลุงนะครับ โรงเรียนตะเสาะนะครับ เส้นนะครับแถวแถว หนองน้ำสุวรรณภานะครับ หรือชลประทานแอนนะครับ ก็มีร้านค้าสวัสดิการอยู่ด้านหน้านะครับ ก็ลองเข้าไปสอบถามนะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ในเรื่องของ ห้องพักนะครับ แล้วก็ มีไปยังเรื่องของปุ๋ยนะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ของอำเภอปราสาทนะครับ เป็นปุ๋ยออร์แกนิกดีไซน์นะครับ เป็นปุ๋ยออร์แกนิกเมเทอร์นะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่หนึ่งเดียวในโลกณตอนนี้นะครับที่ มี ขึ้นนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ เรา ผลิตขึ้นมาเป็นออร์แกนิกแท้ 100% นะครับ ไม่มีเรียกว่าอะไร สารเคมีใช่ไหม 100% นะครับ ซึ่งถ้าคุณใช้นะครับ ปุ๋ยของเรานะครับ ก็จะมั่นใจได้เลยว่า สามารถปลอดภัยไร้สารเคมี 100% นะครับ แล้วก็ใช้แล้วก็ยังมีเงินคืน ส่วนรายละเอียดก็ไปติดตามดูในเพจส.สำราญดี นะครับ ก็นี่ก็คืออีกหนึ่งธุรกิจของเราก็คือรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ ฝากนะครับทุกท่านนะครับ ติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกี่ยวข้าวนะครับ รถเกี่ยวข้าวโซนอำเภอปราสาทนะครับ ก็แล้วก็รถดำครับยังมีธุรกิจของรถดำนะครับ ในเรื่องของวิ่งดินนะครับ รับ ขนดินขนหินขนทรายนะครับ ราคา เป็นกันเองสอบถามได้เรามีทีมงานนะครับ มีเครือข่ายของเรา นะครับ คอยดูแลคอย เรียกว่า support นะครับ ทุกท่านคอยให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ยังมี รถเรียกว่ารถล่องนะครับ รถขนส่งสินค้านะครับ เป็นรถกระบะนะครับ รับย้ายของ ส่งของนะครับ ทั่วราชอาณาจักรนะครับ ปกติเราจะวิ่ง เส้น สุรินทร์สมุทรปราการนะครับ เราไปวิ่ง ส่งอาหารทะเลนะครับ ก็ เข้ากรุงเทพทุกวันครับ เข้าสมุทรปราการทุกวันนะครับ ก็ท่านใดนะครับ สนใจอยากจะ ส่งของนะครับ ในเรื่องของ ข้าวสารอาหารแห้ง หรือว่า สิ่งของนะครับต่างๆ ไปให้ลูกหลานที่อยู่ กรุงเทพนะครับ หรือเขตภาคกลางนะครับ เราก็มีบริการจัดส่งนะครับ ราคาคุยกันได้ครับ ราคาคุยกันได้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คง ต้องลาไปก่อนนะครับ น่าจะเต็มละนะครับ เดี๋ยว ข้าวล้มเราจะมา รีวิวให้ดูกันอีกทีนะครับว่า ผลงานมันจะเป็นยังไงนะครับ จะดีไหม นะครับ เราเกี่ยวเน้นผลงานนะครับ เราไม่ค่อยเน้นปริมาณนะครับ วันหนึ่งเราเอาประมาณ 20 ไร่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หลายคนนะครับ ผมเห็น ทั้งใน YouTube ใน TikTok ในเฟซในอะไรนะครับ บอกว่าวันหนึ่ง 30-40 ไร่นะครับ ก็ถ้าสำหรับผมผมก็ทำได้เหมือนกันนะครับ นาใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ย 9 ไร่ 4 นานะครับ ทุ่งเนี้ย ผมเคยเกี่ยวนะครับ สูงสุดนะครับ เลิกประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ได้ 36 ไร่นะครับ แต่ว่าหนึ่งก็คือ ลูกค้าก็จะบ่นสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเราเขาบอกว่าไปเร็วนะครับ ก็คือก็เอาใจลูกค้านะครับ เราเอาตามความต้องการนะครับ ลูกค้าอยากให้ขับไปให้ไปช้าๆเราก็ไปช้าๆได้นะครับ เราเน้นผลงานนะครับ ถึงได้ครองใจเรียกว่าครองใจเกษตรกรนะครับ ของหมู่บ้านนี้นะ ผมกินเรียกว่ากินหมู่บ้านเนี้ยเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวเลยครับ ข้าวเต็มทุ่งนะ แต่ไม่มีรถเกี่ยวเข้ามาเอา รถในหมู่บ้านเนี้ยครับ มีประมาณ มีหนึ่งคัน ก็เรียกว่าลูกเขยอ่ะ แล้วก็รถสหกรณ์นะครับ รถสหกรณ์2 คันนะครับ ที่เข้า ในหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วก็มีรถจากภาคกลางนะครับ ที่มีนายหน้าอยู่ในนี้นะครับ2 คัน ก็จะกินฝั่งนู้นนะครับ แต่โซนฝั่งนี้ก็ผมส่วนมากผมจะกินนะครับ ก็ถือว่า เรานะครับ รักษาเรียกว่าคุณภาพได้ดี นะครับ นี่ครับ วันนี้เราอยู่ตรง หน้าป้ายบ้านตะลวกเลยนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นเส้นไปบ้านตะกุยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่เก่าเจ้าประจำนะครับ ก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวข้าวจะเต็มแล้วเราก็ได้โอกาสนะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับ ขึ้นไปขับแทน นะครับ เปลี่ยนลูกน้องบ้างนะครับ เดี๋ยวลูกน้องจะเหนื่อย นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะ สำหรับสำราญดี channel นะครับ ก็มีอะไรนะครับสนใจนะอยากปรึกษาอะไรนะครับ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ในเพจส.สำราญดี หรือว่าช่อง YouTube นะครับส.สำราญดี channel นะครับ ฝากด้วยแล้วกัน สวัสดีครับ